เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาเปิดโปรเจกต์ใหม่กันนะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า Sunken City นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะสวยงามหรือว่าจะเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสร้างตัวใหม่กันเลยนะครับ ผมว่าผมไม่ได้ใช้มิยาบิกันมาก็แบบหลายโปรเจกต์แล้ววันนี้เราจะกลับมาเล่นมิยาบินะครับ กันต่อนี่หน้าตาที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะทุกคน เฮ้ย ลืมดูกูพิมพ์แบบหลับตาพิมพ์กันเลยทีเดียว เป็นภาษาไทยนะเมื่อกี้ มี 3 จุดเกิดนะครับ ไปเกิดที่เซ็นทรัลนี่แหละนะ ตรงกลางเลยครับผม เดี๋ยวลองดูว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้าง เพราะว่ามันจะมี mod เฉพาะตัวของมันด้วย เฮ้ยบรรยากาศ ดูแตกต่างครับ ต้นไม้มันดูแบบว่าสวยดีว่ะ เฮ้ย แจ๋ว นี่แหละคือสิ่งใหม่ๆที่เราจะได้เห็นกันบ้าง ไม่ใช่ว่าอยู่ map เดิมๆ เปลี่ยน mod ไปเรื่อยๆครับ ผมว่ามันจะดูเบื่อๆไปนะ เฮ้ย เหมือนทางฝั่งนู้นโห จะมีแสงแบบว่าขึ้นมาจากที่น้ำด้วยนะทุกคนยิงขึ้นไปที่ฟ้าครับ มีทุกสีเลยนี่หว่าที่มันเป็น airdrop นี่มันประทาน airdrop มาขนาดนี้เลยเนี่ย เฮ้ยแจ๋วว่ะ นี่อะไรเนี่ยหอยหอยเฮ้ย seashell เฮ้ยมันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบใหม่อย่างเดียวนี่หว่า มันมีของใหม่ด้วยฮะ ตอนนี้อุ้ยดีเลย มันรู้สึกเหมือนเล่น DLC ยังไงไม่รู้อ่ะตอนนี้ทุกคน เดี๋ยวขอเก็บหินก่อน เอาละครับ แล้วก็เริ่มฟาร์มครับ คือผมไม่รู้เลยว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะไอ้เปลือกหอยพวกนี้นะครับ ต่อยกันก่อนนะ ต้นไม้ แล้วก็ดูดิ craft ของได้เลย นี่มีหลายอย่างเลย บางอัน อ๋อ อันนี้มันติดพักนาเซียมาด้วยนี่หว่า พักนาเซียนี่ไม่เป็นไรครับ ลงไว้ก่อน เผื่อจะได้แบบมีไดโนเสาร์ใหม่ๆแปลกๆ ตอนนี้คือผมต้องเพิ่มเลเวลก่อน เดี๋ยวน่าจะได้รู้ว่าเปลือกหอยใช้ทำอะไรนะครับ ตัวละครเอาเลือดไปที่150 stamina 150 น้ำหนัก โอ้โห น้ำหนักคูณ น่าจะคูณ100มั้งเนี่ย เยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไร น้ำหนักนี่เพิ่มเยอะมันก็ดีอยู่แล้ว speed นะครับ แล้วก็อะไรอีกวะ fortitude โอเค ทีนี้เช็คของ ของมันก็เดิมๆนี่หว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะ ไอ้พวกของของ Genesis นี่ใช้ไม่ได้ แต่มี slingshot ของพักนาเซีย ดี เฮ้ย นี่ไงอันใหม่ครับ Coral Dagger อันนี้ของมันแน่นอน ไอ coral นี่ก็คือน่าจะเป็นพวกแบบเปลือกหอยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันขึ้นมาไหม Coral Dagger เดี๋ยวดูดิ ไม่ขึ้นว่ะ ผมลองพิมพ์ coral ดูนะ เผื่อว่าอาจจะต้องไปแปลงนู่นแปลงนี่ป่ะ นี่ coral work table นะครับ อันนี้ เราต้องไปหาแร่ที่มันชื่อว่า coral ก่อน ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรว่า coral เดี๋ยวลืมเมื่อก่อนนะจำได้ แต่พอไม่ได้แบบศึกษาภาษาอังกฤษบ่อยๆ มันก็จะลืมนะครับพวกนี้ เหมือนคนที่ไปอยู่เมืองนอกแล้วแบบพูดไทยลำบากก็แหละจะคล้ายๆแบบนั้นแหละ มันจะลืมเวลาไม่ได้ใช้ เมื่อกี้กูผลิตมาแล้ว pickaxe เอ้ยเดี๋ยวกูไปหยิบไอ้หัวไอ้ตัวบูลด็อกมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวลองใช้ pickaxe ขุดดูนะ ตรงนี้ได้อะไรบ้าง ไม่ได้อะไรเลยนี่หว่า แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรวะอันนี้ เก็บได้ปะเนี่ย มันน่าจะเป็นแบบพวกปะการังว่าปะการังที่มันขึ้นข้างบนครับ นี่ไง นี่ไง อ๋อมันมีพวกแบบว่าของเต็มเลยว่ะเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีของแบบใหม่ๆนะเพิ่มมาให้เรา craft ให้เราใช้เยอะแน่นอน เก็บไม้หมดก่อนตอนนี้ไม่รู้อะไรใช้อะไรได้บ้างกูดำน้ำก่อนแล้ว ดูบรรยากาศใต้น้ำก่อนมีอะไรฟาร์มบ้างนี่อะไรเนี่ยอุ้ยปลาสวยว่ะ Sunken Ichthyosaurus นะครับตัวนี้ สวยเหมือนกับไอ้ปลาเอ็กเลยว่ะ แจ๋วแจ๋วหูน้ำอย่างใส คือน้ำใสเหมือนกับน้ำในเจเนซิสเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวขึ้นก่อน ผมว่าผมต้องไปหาเนื้อแล้วก็ต้องลองฟาร์มหินดูสักก้อนหนึ่งเมื่อกี้เราตีหินไม่ได้หลายก้อนเลยนะครับเดี๋ยวลองก้อนด้านหน้านี้ตีได้เปล่าวะเนี่ยอันนี้ ลองดูดินี่อันนี้ได้ครับอันนี้มี limestone ครับ โอ้ยิ่งเล่นยิ่งน่าศึกษาว่ะอ่ะตีไปก่อนโอเค limestone นี่น่าจะใช้ประโยชน์ได้แน่นอน ส่วนต้นไม้ถ้าใช้ pickaxe เหมือนเดิมเราเรียนรู้ engram เพิ่มเติมก่อน หอกนะครับขวานแคมป์ไฟ เสื้อผ้าเอาไม้หมด เดี๋ยวไล่หาดูด้านล่างแล้วทีนี้ ข้างล่างมีอะไรแปลกไหมตรงนี้ยังไม่มีแปลกเท่าไหร่คลับเอามา อันนี้ธนูเตรียมไว้ก่อนกับโบล่านะครับ cooking pot ของแปลกระดับไม้เดี๋ยวผมต้องหาก่อน ตอนนี้ยังไม่เจอครับ เอาชุดเสื้อผ้ามาก่อนนี่เจอแล้วนี่ มันมีชุดหนังที่ใช้ sea glass กับ sea scale เมื่อกี้เหมือนเราจะเจอนะ sea glass ส่วน sea scale ไม่ทันสังเกตว่ะ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรใหม่แล้วเดี๋ยวลงมาดูด้านล่างเรื่อยๆเอาเบ็ดตกปลามาด้วยไม่รู้จะได้ตกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ปกตินี่ว่าอะเรียนรู้มาพวกอุปกรณ์เหล็กทั่วไปครับ ของใหม่รู้สึกจะมีน้อยเดี๋ยวลองดูชุดนี่ไง ขาด sea scale ครับ ไอ sea scale นี่มันจะไปเอาที่ไหนอะ sea scale ลองพิมพ์ดูก่อนดิ sea scale ไม่เจอว่ะ ดูจากชื่อแล้วน่าจะอยู่ในน้ำทะเลนั่นแหละโอ้โหกูจะลงเอาไงวะ เดี๋ยวขึ้นด้านบนก่อนแล้วกันตอนนี้ วิ่งครับวิ่งวิ่งเดี๋ยวไปหาแหล่งอื่น นี่เราเกิดใจกลางเลยป่ะ เฮ้ยมันเกิดซ้ายบนนี่ว่ะไหนบอกเซนทรัลวะเนี่ย เซนทรัลจริงๆมันต้องตรงกลางดิวะเฮ้ย center ไม่ใช่เหรอตรงกลางเซนทรัลอะไรวะเซนทรัลมันต้องอยู่กรุงเทพ <laughs> ยังไงเนี่ย ไม่ใช่แล้วกูมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ไอ้พวกแบบเบอร์ลงเบอร์รี่นี่ปกติเว้ย ปกติเลยนะครับทั่วไปเหมือนใน map ต่างๆเดินเก็บเดินเก็บ แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันของพานาเซียหรือของอะไรวะเนี่ยนี่นกอะไรวะ นกตัวนี้มันเป็นไอ้นกเป็ดน้ำไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ยเลเวลตั้ง400กว่าบ้า ไม่เลเวลมันโหดจังวะเนี่ย คือปกติเลเวลมันไม่น่าจะขึ้นระดับ 400-500 นะ ผมปรับความยากก็ปกตินะคูณ1นะครับ คือ1นี่ก็คือเต็มของมันนั่นแหละมันได้แค่นี้นะครับความยาก ข้างล่างมีแร่ไอ้แร่ตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวผมต้องกระโดดมาตรงนี้เอาละครับมา เจ็บดีครับผม เนี่ยไอ้พวกแดงๆนี้มันจะมีแบบ sea grass นะครับ ผมว่ามันต้องปลูกได้หรือเปล่าวะ ไหนลองดูดินี่อันนี้ไง เนี่ยมันกินได้ด้วยนะทุกคน อ๋อไว้ใช้ทำสีก็ได้นี่ว่า อันนี้ก็ทำสีได้ ผมว่ามันน่าจะจำลองมาจากแบบพวกเบอร์รี่อ่ะแต่มาเปลี่ยนสีแน่นอนเลยเนี่ย แล้วอันนี้ใช้ทำอะไรเนี่ย อันนี้อ๋อเพิ่มค่าอาหาร stamina ด้วยว่ะ โอเคดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อแต่มันทำให้แบบว่า dehydrate นะครับกระหายน้ำนั่นเอง ลดค่าสลบได้ด้วยนะอันนี้อันนี้ติดตั้งไว้ก่อนเลข9เลยครับของดี ส่วน sea glass อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อเหมือนจะใช้กับพวกเสื้อผ้าเชือกนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับไฟเบอร์นะน่าจะจำลองมาจากไฟเบอร์ชัวร์ อันเดียวกันเลยนี่หว่านี่มันเขียนเหมือนกันเลย <laughs> เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยโธ่ blue dye อันไหนคือ blue dye นี่เป็นนี้ป่ะ อ๋อมันเป็นแค่แบบจำลองมาอย่างเดียวแสดงว่าใช้แทนกันได้ดิแน่นอน เอาละครับทุกคนทีนี้ยังไงต่อเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนได้บ้างเดี๋ยวเหมือนจะเห็นทางไปด้านนี้ครับตรงนี้เจ็บไปเนี่ยเฮ้ยข้างล่างไข่มุกนี่ว่า เนี่ยไข่มุกกับอะไรเนี่ยสีดำเนี่ยไข่มุกดำเลยเหรอ ลองเก็บดูก่อนโห อุ้ย นี่ silica pearl black pearl นะครับเอาในตรงนี้ว่ะ แจ๋วมีเจ้าของปะเนี่ย ไม่สนแล้วเก็บหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ใครจะเป็นเจ้าของก็แล้วแต่กูเอาแล้วเว้ยกูมาถึงก่อนกูได้ก่อน ไปครับส่วนไดโนเสาร์พวกนี้ผมว่าของพักนาเซียชัวร์เลยว่ามันเยอะเกินผมว่าผมจับนกก่อนนะตอนนี้โอ้โหเลเวลตั้ง448ยิงกี่วันกี่คืนวะเนี่ยโบล่าได้ปะ โบล่าน่าจะยังไม่ได้เดี๋ยวเอาคลับมาก่อนแม่งเดินชนกูใหญ่เลย ขวานนะครับแล้วก็หอกอ่ะเตรียมมาแคมไฟเฮ้ยไม่ใช่แคมไฟทอส โอเคเอาไอ้ตัวนี้ไว้เลข4นะขวาเลข3รอหอกโอ้ย craft ช้ามากเติม crafting skill หน่อยนั่นแหละแจ๋วมันต้องไวแบบนี้ทีนี้เริ่มล่าครับ เริ่มล่าเพื่อเอาหนังมาผลิตโบล่าไม่งั้นจับนกลำบาก ต้องไปหาตัวเล็กๆก่อนถ้าตัวใหญ่เราไม่ได้แน่เฮ้ยด้านหน้ามี airdrop ว่ะทุกคน แล้วก็มีนี่ไงตัวเล็กอยู่นี่เต็มเลย อุ้ยแต่ว่าน่าจะเลเวลโหดนั่นทูดอนนี่ว่าอุ้ยโอ้โหโอ้ยอย่างแรงอู้นั่นโอ้โห ตั้ง403ฮะเลเวล มันโหดเกินไปว่ะ รอดยากกันเนี่ยถ้าเลเวลขนาดนี้ครับ เกิดที่เดิมบอกว่าเนี่ย น่าจะที่เดิมว่ะ ที่เดิมมั้งเนี่ยแต่ว่าเราจะไปเก็บของไงวะ มันโหดอะ เราต้องหาโบล่าให้ได้ก่อนเพื่อที่เราเนี่ยจะเก็บของได้ถ้าเราไม่มีโบล่า ยากมากๆตอนนี้ผมต้องเติมเลือดผมไปก่อนเพราะศัตรูโหด เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าเลือดเราจะเยอะนะครับสรุปเลยคือพอเทียบกับศัตรูแล้วถือว่าเลือดเราน้อยมาก โอเคไปครับกินผิดไปกินเบอร์รี่ขาวไปอันนึงไม่เป็นไร อันนี้น่าจะทางเดิมโอเค ไปเก็บของกันครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมเตียงไว้ด้วยเราจะได้เกิดง่ายๆหน่อยว่ะ เมื่อกี้เราลงไปทางนู้นใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้เราอ้อม นั่นไงแสงเขียวนะครับตัวละครเราอยู่ด้านนู้น ระหว่างทางเดินไปนี่ก็เก็บของไปด้วย มาจะได้ไม่เสียประโยชน์ จริงๆเมื่อกี้ผมเลือกที่จะฆ่านกเป็ดน้ำจะง่ายกว่าไหมวะเนี่ย ตัวนี้เป็นโอ้ยเลเวลตั้ง600กว่า โอ้โถเอ้ยโคตรเยอะเลย damage เราก็น้อยเกิน เดี๋ยวเราต้องเติม damage เราไปเยอะๆหน่อย จะได้เก็บหรือเปล่าทูดอนมันเฝ้าอยู่ดิ ทูดอน skill มันค่อนข้างสูงด้วยนะไงมันยังยืนอยู่งั้นอยู่เลยทุกคน จะเอาไงวะเนี่ย โอ้โห แย่แย่มีกี่ตัววะเนี่ยโหหลายตัวด้วยว่ะ มันเป็นแก๊งมันเลยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย ต้องย่องต้องย่องย่องอย่างเดียวครับย่องอย่างเดียว ผมว่าผมน่าจะเก็บได้ครับ พยายามอยู่ตามพงหญ้าครับเพื่อไม่ให้มันเห็นครับผม เอาละทุกคนผมว่ามันไม่เห็นเราแน่นอนนี่ไงของเราครับไปเก็บแล้วโกยครับผม ใช้ step ย่องได้เฮ้ยนี่ตรงนี้มีตัวดีว่ะ มอสช็อปแล้วก็ไอ้นั่นตัวเบลเลอร์เลย โอ้เทอร์เบิร์ดก็มี งั้นเพนเลยเฮ้ยอันนี้ของฟรีของฟรีว่ะ เร็ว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 ได้หนังมาแล้วได้หนังมาแล้วเท่ากับว่าเราจะผลิตโบล่าได้ครับตอนนี้อ้าวดี แต่อย่าเพิ่งอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าโอ้โห ป่ามันค่อนข้างอันตรายครับโอ้ อโลอีกด้านหน้ากูซวยแล้วกู เดี๋ยว speed ผมหน้าไวกว่าครับมันกำลังกัดบางตัวอยู่ด้านนู้นโอเค ปลอดภัยเว้ยโหไม่ใช่ว่า จะผ่านมาได้ง่ายๆนะน้องๆพี่บอกเลย ต้องโหดนะครับ ลิงลิงลิงมาลิงยังไม่โตเต็มวัยนี่แหละนี่แหละประเด็นเป้าหมายของกูมือ อุ้ยเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยน่าจะโอ้โหดุอยู่เนี่ยทุกคน อุ้ยมันล่อกูมาหาโลอ่ะไม่ได้ไม่ได้ แต่ละตัวเลเวล300-400ทั้งพีเลย สวยแล้วงานนี้ นี่ไงไอตัวนี้แหละโดนกูแน่ แต่จริงๆน่าจับตัวนี้มาช่วยเราเว้ย <laughs> เฮ้ยกูจับมันก่อนดีกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองเอาไอ้ของใหม่นี้จับดู มันต้องใช้เป็นอันนี้ป่ะ เดี๋ยวลองดูนะลองอันนี้จับนี่ไงเรียบร้อยมันจับด้วยของใหม่ได้ทุกคน ไปไปไปเลื่อนมาเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเลเวลโคตรเยอะ มี saddle เฮ้ยมันมี saddle ลิโทซอรัสมี saddle ไงวะเนี่ยกูงงว่ะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว งงว่ะแล้วนี่อะไรเนี่ย มันไม่มีของใหม่ๆเพิ่มมาด้วยผมพยายามจะพิมพ์ลิโทซอรัสมันไม่ได้นะ แต่มีช่องใส่ saddle แสดงว่ามันอาจจะขี่ได้ โอเคเอาไว้ก่อน นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งขอจับด้วย ใส่ดิใส่ไปเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้เลเวล400น่าจะโหดน่าดู ระหว่างรอนี่ทำอะไรก่อนเดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนรอนานแน่นอน ผมว่ามันต้องเป็นของแบบ official เปล่าวะเฮ้ยแต่ official มันจะเลเวลมาเยอะขนาดนี้นะ น่าจะเป็นพักนาเซียงั้นเดี๋ยวลองไปเช็คดูอีกรอบนึง เป็นไงเป็นไงหิวยังเฮ้ยหิวแล้วนี่เรียบร้อยได้ครับอีกหนึ่งตัว เลเวลกลายเป็น600กว่าแค่นี้ก็สบายแล้วพี่น้อง ต้องหาตัวไปให้มันฆ่าก่อนในตอนนี้ เริ่มกระหายน้ำแล้วครับทุกคน กินอะไรดีวะเนี่ย กินอันนี้ก่อนช่วยได้ไหมช่วยได้นี่หว่า พวกเบอร์รี่นี่ช่วยกระหายน้ำได้ในเซิร์ฟนี้ งั้นดีเลย อันนี้พุ่มไม้ใหม่ๆเก็บดูดิ ให้ของปกติทั่วไป ตามกูทันไหมเนี่ยพวกนั้นเดินช้าหน่อยนะ เดินนานน่าดูเดี๋ยวต้องเติม speed มันเว้ย มานี่มานี่มานี่แต่ละตัวนี่ยังกระเต่า เติม speed หน่อยดิ อุ้ย speed ขึ้นไวอย่างงี้พักนาเซียชัวร์นี่ไง ดีนะที่เราเติมคู่กับพักนาเซียมาไว้ใน map นี้มันจะทำให้เราเล่นมันมากขึ้น ไปกันทุกคน หิวน้ำอีกแล้ว หิวน้ำง่ายจังวะเนี่ย เฮ้ย เริ่มไม่ทันแล้วหรือไงการรีน้ำ อ๋อต้องรอการรีแป๊บหนึ่งว่ะ ข้างหน้าเคนโทซอรัสนี่ดุเว้ย แก๊งเราสู้ไม่ได้แน่นอนเราหลีกเลี่ยงการปะทะครับ เดินมาเดินมาเดินมา เอาละเจอแพ็คคิว่ะน่าจับว่ะเดี๋ยวโบล่าก่อนเลย โบล่าจำเป็นมากเอาบูปินไว้ที่เลข8ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวผลิตเลยครับทีนี้ ตอนนี้เอามา3ก่อน แล้วก็เติม damage ของผมไปตัวละครต้องมี damage เยอะๆ เอาละครับผมพร้อมแล้วครับตอนนี้ ทีนี้พวกนี้ก็ standby รอก่อน ผมต้องไปดูเลเวลมันก่อนว่าแพ็คคีนะครับเลเวลเท่าไหร่ถ้าเลเวลไม่เยอะมากผมน่าจะจับมันได้ เวล112น่าจะเอาอยู่ว่ะโอเคเฮ้ยเมื่อกี้มัน tame ได้นี่ว่ะใช่ป่ะ มันขึ้นเหมือนมันให้ tame เดี๋ยวแป๊บนึง เอานี้ตีที่หาง ดูไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่เรามีโบล่าเราสามารถที่จะเรื่อยๆได้ครับสำรองไว้เลยครับเดี๋ยวพอมันฟื้นเราก็จะถอยออกมาแล้วก็ใช้โบล่า อุ้ยหางมันสะบัดไปสะบัดมาทำให้ผมแบบตียากเดี๋ยวมันตีช่วงตัวนี่ช่วงนี้น่าจะพอได้ กูไม่น่าโง่ไปตีด้านหลังเลยหวดไปครับหวดไปหวดไปที่หัวมันแข็งเพราะฉะนั้นเราตีหัวมันไม่ได้ครับพวกนี้ เดี๋ยวเวลโอ้ยโอ้ยมันทำมาแล้วโอ้โหโดนแล้วกูแรงด้วยและที่สำคัญค่าสลบขึ้นเลยครับ อย่าเข้ามาอุ้ย อ๋อมันมี cooldown มันมี cooldown ครับทำให้ ค่าสลบ ไม่ใช่ค่าสลบดิการล็อกนะครับล็อกไม่ได้อุ้ยปลาวืด สวยแล้วไงกู ทำไมมึงถึงวืดโอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาแล้วรอบนี้น่าจะได้แล้วครับ โอเค นี่นะอยู่ แล้ว วนมาวนมาตีต่อผลิตโบล่ารอไว้เลยครับ เดี๋ยวต้องหลบให้ดีเนี่ยถ้าโดนรอบนี้ร่วงแน่เลย กินก่อนกินกันค่าสลบก่อน กระหายน้ำไม่เป็นไรครับตอนนี้ มา ร่วงดิร่วงดิมึงโอ้ยแตกเลยครับแตกถอย <laughs> ถ้าแตกแล้วถอย จับนานแน่นอน เดี๋ยวรอมันออกมาก่อน เอาหนังกระติกไหมหนังกระติกหนังกระติกน่าจะง่ายกว่าว่ะ slingshot slingshot มี2แบบเอาของภาคนาเซียมา โอเคพร้อมครับหนังกระติก ไปเลยเอ้ยมาแล้วเอ้ยโอ้ยโดนโอ้โหไม่ทันว่ะกินกินกินไม่เป็นไรมีของมีของ กิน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 นะ ไม่ง่ายหนูเฮ้ยตรงนี้เหวตรงนี้เหว หลบมาเว้ยหลบมาเว้ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมานี่มาล็อกเอาไว้อยู่โอเคหนังติ๊กมาหนังกระติกพร้อมดีดหัว โอ้ขึ้นเลยขึ้นเลยดูออร่าขึ้นครับหนังกระติกมันพิเศษแต่ออร่านี่ทำให้แหลกพอสมควรนะเนี่ย ดีดไปครับดีดไปดีดช่วงตัวไปล่วงครับเรียบร้อย อยู่ครับผม ออร่ามึงแหลกมากโอ้มีนี่ด้วยดีว่า อะไรเนี่ยสไตล์กิโมลอตนะครับเป็นแบบ costume ตัวนี้เดี๋ยวใช้ของใหม่ในการจับแล้วกัน สีอะไรวะสีนี้ปะเนี่ย อันนี้มันของสีฟ้า ถ้าเป็นอย่างดีน่าจะหมดงั้นเราใส่สีม่วงไปแทน โอเคแล้วก็ลองอันนี้ด้วยเผื่อมันแบบจะกินของแปลกๆใหม่ๆ อ้าวเรียบร้อยครับผมโอเค ระหว่างมันสลบถ้าเราใส่แทสเข้าไปเลยอ่ะ มันจะ craft ของได้ไหม อ๋อมันสั่ง craft ได้เลยนี่หว่าเฮ้ย เนี่ยผมสั่ง craft ไปแล้วนะครับ โอเค tame ขึ้นมาแล้วตอนนี้ น่าจะกินเป็นในส่วนของ Mejoberry นะเพราะ Mejoberry มันหายไปอันนึงนะครับ วิด้านนู้นมีตัวตาย ของฟรีว่ะ เดี๋ยวไปได้ปะเนี่ย อุ้ยไปลำบากนี่ว่ะ ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้งั้นไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวรอตัวนี้ก่อนแพ็คคิได้พอดีแจ๋ว ทีนี้ขี่กันเลยดีกว่าทุกคน หาที่ขี่แป๊บนี่แพ็คคิ saddle น่าจะ craft ไม่ยากมาก อยู่ตรงไหนวะเนี่ยนี่อยู่นี้ป่ะ ขาดอะไรอะขาดหนังครับผมต้องไปล่าหนังเพิ่ม ค่าพลังเป็นไงบ้างเอ่ย นี่มีเลือดมา 1,500 ครับ อ๋อมันมี trophy ด้วยเหรอ ที่เพิ่มมาคือช่อง trophy นะครับเอาไว้ทำอะไรวะ trophy ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผลิตอันนี้มาก่อนเมื่อกี้กด craft ไปแล้วรอบนึงแต่มันหาย เติม damage ไปก่อนแล้วก็ผมจะใส่ costume นะฮะเพื่อให้ดูหล่อขึ้น นี่ costume เฮ้ยแต่สีมันไม่แจ๋วว่ะ ทำไมมึงไม่ได้สีเดิมวะเนี่ย โอ้โหเสียดายถ้าได้สีเดิมมันเท่กว่านี่สีอย่างเงี้ยแจ๋วแล้วไปครับไปหาตัวฆ่าง่ายๆหน่อย ถ้าไอตัวเคนโทซอรัสผมกลัวว่าไม่ไหวเดี๋ยวเอาแบบเล็กๆหน่อย ตัวเล็กๆตัวเล็กๆมีไหมเนี่ย เหมือนไม่มีว่ะแถวนี้ คงต้องลงไปด้านล่างแล้วแหละครับทุกคน หิวน้ำพอดีเลยด้วยไปหาน้ำกินดีกว่า นี่แล้วก็ของนี้เพียบ ข้างบนเมื่อกี้ผมเห็นมีไข่มุกนะครับ ขึ้นมาก่อนนี่เต็มเลย เก็บมาโหอย่างเยอะ และ black pearl นี่หาง่ายมากเลยว่ะในแบบนี้ เอาละโอเคไปลงไป สั่งให้มันลงไปครับ ลงไปลงไปลงไป ลงไปเลยให้มันลงไปก่อน นี่ไง Terror Bird บวกเลย บวก Terror Bird เลย เดี๋ยวผมสั่งลุยไม่ได้ว่ะ ปุ่มลุยไม่มีเหรอ เดี๋ยวขอดูปุ่มแป๊บมันจะต้องมีปุ่มลุยดิ attack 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 เดี๋ยวหาแป๊บ this target นี่ไง อ้าวผมก็เซตไว้แล้วนี่ แต่มันสั่งลุยไม่ได้เฉยๆว่ะ มันไม่โดนแล้วมั้งเนี่ย โดนแล้วทุกคนไปบวกบวกครับตอนนี้ พอได้ครับโอ้ยกระเด็น Terror Bird อุ้ยโชคดีแบบเลเวลมันแค่89คือถ้าเมื่อกี้เลเวลมันเยอะอาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้เพราะ Terror Bird มันจะดุกว่าแพ็คคินะโดยปกติแล้วอ่ะ มาเลยครับฟาร์มหนังมาเยอะๆเลยได้300มาถ้าผมได้ขี่นี่คือสบายแล้วแพ็คคีอะ เรียบร้อยครับผม เอาชุดหนังมาใช้ก่อนเว้ย แม่เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะได้ใส่เสื้อผ้าในกูเนี่ย ใส่ครับใส่ใส่ใส่แจ๋ว เสร็จแล้วหิวน้ำไปหาน้ำกินกันดีกว่า ก็ติดตั้งที่ขี่ โอเค ขี่ได้เลยป่ะได้เลยเว้ยไป speed นี่ไม่ต้องห่วงของภาคนาเซียนี่เพิ่มได้เยอะอยู่แล้วนะจัดไปก่อน เลือดรีไวป่ะ พอได้นี่หว่าเอาเลือดไป 5,000 ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ stamina โอเคแล้วก็ damage ลิโทซอรัสตายแล้วกูว่าแล้วไงนี่โดนเคนโทซอรัสอัดช่างมันครับไม่มีปัญหา เพราะว่าเราจับมาเล่นๆเฉยๆ ไปกันเลยไปกันเลย อุ้ยตรงนู้นเหมือนตัวโหดว่ะเหมือนมีแสงออร่าว่ะ เนี่ยไอตัวด้านหน้าเนี่ยมันโหดขนาดไหนวะพุ่งเลยพุ่งเลยชนแม่งเลย เอาไงเอาไง เอาดิเอาดิอุ้ยอึดว่ะอึดมากอึดมากมันเป็นโพดิเจียสครับตอนนี้ โชคดีแม่งไม่สู้กูถ้าสู้กูกูสู้ไม่ได้แน่นอน จับไปโอ้ยเคกจนสลบไปแล้วทุกคน เอ้ย จับเลยดีกว่ามั้งมันน่าจะขี่ได้ว่ะโพดิเจียส เสียดายของที่จะปล่อยให้มันตายครับ กินอะไรวะเนี่ยเป็นอาชา ไม่รู้เหมือนกันลองเนื้อไปก่อนเอาเนื้อไปเนื้อแล้วก็เบอร์รี่ นะลองใส่ไปให้หมดขึ้นทีมแล้วครับ ที่เหลือก็ไปทางอื่นต่อ แพ็กคีมันฟาร์มได้ป่าวะ ฟาร์มไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาเนื้อนี่ก่อน เอาเนื้อเอาหนังเก็บไว้ก่อนโอเค ผมคิดว่าเราควรต้องทำแคมป์ไฟนะไว้ตรงนี้แหละเราจะอยู่ริมหาดกันดีกว่า แคมป์ไฟ2แคมป์ นี่วางครับโอเค อีก1แคมป์วางลงไปเดี๋ยวลงไปใส่แทสก่อน แทสมีเยอะป่ะมีนิดเดียวอ่ะแบ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อเนื้อก็แบ่ง เป็น2ส่วนโอเค จุดเตาให้เรียบร้อย ดีงาม เติมเนื้อแล้วก็ต่อด้วยแทส โอเคเสร็จ นี่หาน้ำกินครับ เรียกได้ว่าวันนี้กระหายน้ำมันเนิ่นนานเรียบร้อยแล้วเกือบจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย โอเคไปดูด้านนู้นต่อ เดี๋ยวค่อยกลับมาหาอะไรกิน แต่ว่ามันน่าจะฟาร์มแทสได้อยู่นะนี่ไงมันฟาร์มแทสได้นี่หว่า ฟาร์มเบอร์รี่ไม่ได้อย่างเดียว พวกเอเลน่านี้เราปล่อยไว้ครับ ไปฆ่าเต่าดีกว่ามั้ง โอเคเอาเต่าตัวนี้ก่อนอุ้ยเต่าเล่น Terror Bird ได้เลยเนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดาครับตัวนี้ ก็มาดิครับได้หมด ร่วงครับเรียบร้อยจับเลยแล้วกัน จับไปเยอะๆหน่อย part แรก ขุดมาขุดมาขุดเนื้อขุดหนังมา ของ Terror Bird ได้เยอะดีอุ้ยปลาไหมมีปลาไหมพี่น้อง มันดูน่ากลัวว่ะโหฉลามหัวค้อนสวยว่ะ ค่อยว่ากันจับไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาเต่ามาก่อน ถ้าเราขี่เต่าเราจะใช้อาวุธได้ถ้าผมจำไม่ผิดอะโอเค วันนี้ก็ทุกคนครับก็ผมจะทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันยังไงชื่นชอบอยากดูกันต่อไวๆครับกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ